ครับสวัสดีครับ พอกันยามแลงครับมื้อนี้ มื้อนี้กินข้าวแลงกันนะครับ เด้อมามา ไปวันกินข้าวครับ มื้อนี้มีเมนูครับนี่ครับ <coughs> โอ้ยพี่น้อง ผัดชาปีกไก่ครับ ฮ้อนๆนะครับฮ้อนๆทวนๆเลยพี่น้อง แต่แซ่บแต่แซ่บครับ โอ้กุกประจำบ้านมันเฮ็ดให้กินครับมื้อนี้ บ่ได้กินเฮ็ดเองนี่ครับทอดปลาหมึกฝอยบ่เข้าเลย ปลาหมึกฝอย ปลาหมึกฝอยแล้วหมึกนี่ครับส้มปลาครับส้มปลาส้มปลาร้านประจำครับซื้อมากินประจำอยู่แถวอุบลรักแถวตลาดหาครับ เพิ่นขายมานี่สามสิบปีแล้วครับ มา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 ต้องว่าหยังหลายหรอกแสบน้ำกันครับแสบน้ำกันมากพี่น้อง อ่ะ ลองเบิ่งแสบบ่ ลองคำแรกเบิ่ง อืม อืม รสชาติก็สิมันหวานออกหวานๆจังหน่อย มีกลิ่นหอมโหระพา อืมขาดขาด ขาดพริกไทยเม็ด ขาดพริกไทยเม็ดครับจะมีพริกไทยเม็ดกัด โอ้โห กัดเม็ดพริกไทยเม็ดใส่หน่อย ไม่ได้ ไม่ได้ยำเนี่ยว่า กัดพริกไทยเม็ดเข้าไปกรอบกรอบกรอบโอ้ ครับครับเนาะ ใช้ได้ครับใช้ได้ แซ่บอยู่ ผัดชาปีกไก่ครับ อืม ผัดปลาหมึกทอดปลาหมึกครับ อืม กำเบะเลยเนาะ อืม แบบว่า หอยน้ำยังไม่มาครับ ต้มปลาเพิ่นก็สิเฮ็ดจังได๋หน่อยเนาะ น่าจะเป็นเพิ่นสิฝักหรือหรือขันวะ ขันฝัก แล้วก็มัก อืม โอ้เข้าทางเพิ่นเลย หาไผ่บอม มากินแบบว่า อันนี้ได้กับ มกใบตองใบตองกล้วยมามกหอมครับ หอมหอม เดี๋ยว ลูกโดดเบิ่งพี่น้อง ลูกโดดใส่กับส้มปลาเบิ่ง นี่เป็นไง อืม จับจับครับ อากาศกลับมาหนาวเลยนะครับ อากาศเย็น เช้าเย็นไปสองสามหมื่นมา กลับมาอีกอะกลับมาเย็นนี่เลยพี่น้อง นั่งกินเขานี่ ลม วีวีเย็น เย็นลมบ่เย็นน้ำหมอกหอมมั้ง เย็นแห้ง จากแบบตายพี่น้อง คนเป็นไข้เป็นหวัด เดี๋ยวนี้แห้ง โรคยังเกาะ ไข้หวัดใหญ่พันธุ์อย่างสายพันธุ์บีบ่ เริ่ม เป็นหลายครับเล็กน้อยบ่ว่าแต่เล็กน้อย เป็นเป็นตัวอายุ ผู้เฒ่าผู้แก่ ระวังตัวรักษาเนี่ยรักษาตัวดีๆพี่น้อง ตัวนี้มันจะเป็นลักษณะว่า มีไข้น้อย มือสองมือมันจะเริ่มมีการไอครับไอหลาย ไอบ่ได้อยู่ในนอนนะพี่น้อง เพราะว่าอย่างก็เขาเอิ้น เสือมันเสือไวรัสหรืออย่างก็เสือไวรัสเออเสือไวรัสมันมันจะลงปอดครับ มันจะไปให้ห้องปอดห้องอักเสบ ฉะนั้นเนี่ยถ้าคนใครใครคิดว่าจะพ้องติดเป็นนะครับ ฝ่าไปครับฝ่าไปหาหมอ ฝ่าไปหาหมอให้เขารักษา อย่าให้มันไอ เพราะว่า ไอแล้วแต่มันโรคปอดมันรักษายากครับเอายา แม่บ้านผมอยู่ แม่บ้านผมนี่เป็นอยู่ เกือบสองอาทิตย์ครับ ไอจะมันอยู่ในนอนนะครับ จนในแอดมิดครับแม่บ้านผม ตอนนี้ก็ยังมีอาการไออยู่ครับ แต่ว่าก็ดีขึ้นหลายอ่ะ ก็จีอ้ายจะมันอยู่ในนอนเมื่อย คนไหนกับเมื่อย คนนอนค้างกับเมื่อยนอน <laughs> บ่ได้นอนยังหรอกเมื่อย เอาไปขึ้น นอนนี่แหละผมบอก การเปลี่ยนแปลงเนี่ย พี่เอ็มบ้านห้ามันก็สูงครับจง ทำมันระวังตัวนี่ นะมันจับยังไงนี่อู้เขาเนื้อ มันเขาเหนียว อะไรเขาเจ้าเขาว่า ในเขาเจ้านี่สีเขากันอยู่ครับพี่น้อง อืมบ่ได้หุงข้าว ก็จัดกับข้าวเหนียวเลยเนาะ แต่เพื่อเรา มันนี่ที่บอกมีบอกเดือนก่อนไปฟังเนี่ยเอ้ย ไปแข่งบอลรายการอายุสี่สิบบวกครับ หมู่ฝูงพี่น้อง รวมทีมกันนั่นแม่บอกแม่บ้านเพิ่นไปนำกันเพิ่นก็แซว เพิ่นก็ว่า เจ้าคือบ่วัดจังซั่นจังซี่เจ้าคือบ่ สวัสดีจังซั่นจังซี่พี่น้องเอ้ย เห็นน้ำเบิดบ่ทนครับ เออผู้นั้นก็บอกว่าเจ้าต้องเฮ็ดจังซี่จังซั่นจังซี่เด้อ แต่ว่าก็ขอบคุณมันหลายๆอยู่ครับเพราะว่าเพิ่น กับ เอฟ ซี เฮาล่ะ เพิ่นยังมาเบามาชมเฮา มาติติชม ก็รับฟังครับ เพื่อว่าจังเพื่อว่าจะมาแก้ไขปรับปรุง บางอย่างผมก็เฮ็ดบ่ได้ <laughs> เพิ่นก็บอกให้เฮ็ดก็ดีของเพิ่นอยู่หรอก คำเพิ่นบอกนะครับแต่ว่าผมก็ค่อยๆเฮ็ดไปแล้วปรับปรุงไปเรื่อยพี่น้อง อืม เอาไรกินดีกว่าอืม อืม อืม ครับ สองมือหันบ่ค่อยได้ลงคลิป ไปกรุงเทพครับ ไปเชียร์ลูก เชียร์ลูกแข่งกรมพละบอลกรมพละ อายุสิบหกปี เปิดคอครับ อยู่สนามศุภ อยากเห็นเด็กหน่อยเด่นบอลโอ้เด็กหน่อยเด่นคู่มือครับเด่นบอลเก่งหลายครับ พัฒนา เพียงแต่ว่าอย่างคนมันก็ คล้ายๆว่า บุญวาสนาในการอย่างเขาเอิ้นการดูแลเจ้าของ การดูแลเจ้าของการกินการอยู่การฝึกซ้อมแล้วก็สิ่งแวดล้อมครับบางคน ไปต่อต่อบ่ได้ก็เพราะว่าหยัง เพราะว่า สิ่งแวดล้อมแล้วก็อายุหลายขึ้น ความคิดก็เปลี่ยน จากเคยมักบอลทุ่มเทซ้อมเอาเป็นเอาตาย เป็นบ่าวขึ้นมาที่หกสิบเจ็ด เอาแล้วพี่น้องอะ ไปทาง ทางมักสาว ทางอยากรอทางแฟชั่น ไปทางหยังก็เออ ตั้งใจบ่บ่เอาเรื่องฟุตบอลไหมครับ มันก็เลยไปต่อยาก คนที่เขาที่ ประสบความสำเร็จ เขาสิ ไปต่อระดับอาชีพนี่อู้ เขาทุ่มเทเขาตั้งใจแฮงเลยครับ เรื่องวินัย เรื่องการกินการอยู่ เรื่องการฝึกสอบ แต่ก็เขาเอิ้นอิหยังก็ ทัศนคติ ของเจ้าของของตัวเด็กน้อยนะครับ มาเป็นระดับหนึ่งเลย ต้องใส่ใจ ดูแลเจ้าของกินอยู่นอน เพราะมันมา ติด เกมติดนอนเดึก ติดซ้อมติดนั่นติดนี่
ลูกน่ะกินข้าวอยู่ลูก
ไปบ่ได้อยู่ เนี่ยเข้ามาครับเล็กหน่อยเพราะว่ายังก็นึง
ลูกลูกลูก
มันต้องการซ้อม แห้งเอาแห้งเอาระบบ เอาวิธีเด่น ร่างกายให้มันเฮาบ่ได้ร่างกายเฮาเฮามันบ่พอ มันก็สามารถมันก็บ่สามารถสิเล่นได้
กำลังกินข้าวมาลูก
สิเล่นตามกฎตามระบบกฎเขาวางไว้ได้นะพี่น้อง
กินข้าวกินหรือยัง หนูทำอะไรอยู่นี่
แต่ว่า
โอเค
ฟุตบอลกรมราชที่ผมไปเบิ่งโอ้เก่งครับเก่งเล็กน้อยอายุ
creator creator กำลังนี่อยู่หนู
เล็กน้อยอายุที่หกปีหรือว่าโอ้ ใช้ได้ครับบอลเล็กน้อยไทยเฮา เพียงแต่ว่ามันติดต่อยอดได้บ่แค่นั้นล่ะ
ตอนกลางวันไปไหนแม่โทรไปไม่รับสายเลย
บางคน บางคนเขาอาจจะเป็นลักษณะว่าเก่ง
เหรอ โอเคพักผ่อนลูกพักผ่อน
แต่ว่า วาสนาหรือบุญหรืออิหยังเขาเอิ้น บ่ถึงในการที่ไปติดทีมชาติ มันก็ไปยากครับพี่น้อง บางคนเก่งในบ้านนอก แต่ว่ามีโอกาสเข้าไปในเมือง สิ้นเก่า ผมก็สามารถมันเห็นเฮา ก็สามารถมา เอาเฮาไปไหล มันก็เลยถึง ตอนใหญ่มันจะอยู่แถวในเมืองกรุงแถวอะไรนะครับแต่ว่ารายการบอลยังหน่อยมันหลายครับมึง สู้ๆไปครับ ไปมาทางนี้แหละสู้เอาแค่นั้นแหละ มันเป็นอาชีพให้มีเงินเดือนใส่ครับ เข้าใจเด็กหน่อยเข้าใจพวกผู้ปกครองหน่อยเพราะว่า ผมกับ พ่อ เด็กหน่อย ผู้หนึ่งที่ ลูกบ้านลูกเจ้าของมักบอลก็เลยส่งบอล ส่งไปเรียนบอลส่งไปเฮียนบอล ส่งเขาเข้านี่คาเดมี่ในอายุเจ็ดปีครับเจ็ดปีกว่า ซ้อมเรียนฟุตบอลเนี่ย สิบเอ็ดปี ออกจากอกพ่ออกแม่ครับ ไปอยู่ต่างจังหวัด เพื่อว่าอยากเรียนฟุตบอล ไปอาทิตย์แรกเขาเห็นแรกนะครับดีให้ให้ ให้คู่มือครับอาทิตย์สองอาทิตย์แรก ให้ในตะโกดเขาดูแลเขาอย่างดีครับ แล้วค่อยเบาค่อยเอาค่อยเอา ไปอยู่ของเขามาจนนี่เลยครับ จากที่เวทปีลูกชายผมเนี่ยสิบหกปีเต็มครับที่ขึ้นสิบเจ็ดอ่ะ เอ้า ไม่ใช่พี่น้องเราเรื่องฟุตบอลพ่อแล้วล่ะ เพียงหน่อยฟุตบอล เอามากินต่อนี่แซ่บครับแซ่บแซ่บ ลองใช้กินเบิ่งเลยครับ ขั้นตอนที่จะผม ผมจะลงคลิปให้เบิ่งขั้นตอนเฮ็ด แต่ว่าแม่บ้านผมต้องเป็นคนเฮ็ด ผมเป็นคนกิน โอเคครับ พอกันคลิปหน้าครับผม สวัสดีครับ